ทำไมเราต้องตรวจฟอร์มาลีนในอาหาร ทุกวันนี้อาหารทะเลสด ผักสด เครื่องในสดมักจะถูกแช่ด้วยฟอร์มาลีน เพื่อให้ดูสดใหม่อยู่เสมอ แต่จะรู้หรือเปล่าว่าฟอร์มาลีนเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ถ้าหากได้กินอาหารที่ปนเปื้อนฟอร์มาลีนเป็นจำนวนมาก จะทำให้มีอาการปวดท้อง อาเจียน ปวดศีรษะอย่างรุนแรง และอาจทำให้หมดสติไปจนถึงการเสียชีวิตได้เลย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามีฟอร์มาลีนผสมอยู่ในอาหาร เราเลยนำวิธีการตรวจสารฟอร์มาลีนในอาหารแบบง่ายๆมาให้ดูกัน ขั้นตอนแรกนำอาหารที่ต้องการตรวจมาแช่ในน้ำสะอาด จากนั้นนำน้ำที่แช่อาหารใส่ลงในขวดตรวจหมายเลข1โดยใส่น้ำในปริมาณ 1/3 ของขวด ปิดฝา จากนั้นเขย่าจนสารในขวดละลายหมด แล้วนำมาเทลงขวดตรวจหมายเลข 2 ปิดฝาขวด เขย่าจนสารผสมเข้ากันดี แล้วนำมาผสมลงในขวดหมายเลข 3 ปิดฝาแล้วเขย่าเบาๆ ให้สารเข้ากัน สังเกตสีของน้ำในขวด ถ้าน้ำเป็นสีชมพูถึงแดง แสดงว่าอาหารนั้นมีฟอร์มาลีนเจือปนอยู่ สำหรับลูกค้าที่สนใจชุดทดสอบฟอร์มาลีน 1 ชุดสามารถทดสอบได้ 1 ครั้ง สอบถามข้อมูลหรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่ Worldchemical Enterprise หรือตามช่องทางต่างๆของทางร้านที่ขึ้นด้านล่างนี้เลย